สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับคลังช่วยแล้วมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาพลังงานสามเดือนเริ่มเมษายน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีเกี่ยวกับบัตรคนจนมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับซึ่งกระทรวงการคลังได้รับคำสั่งจากท่านนายกจะให้ทำการช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับจริงๆแล้วนะครับงานนี้กระทรวงการคลังน่าจะช่วยหลายมาตรการนะครับแต่สำหรับข่าวในวันนี้นะครับจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับจากหลายๆมาตรการที่น่าจะตามมาในภายหลังนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับข่าวนี้นะครับมาจากสำนักข่าว Daily New Online นะครับบัตรคนจนรอเฮชงของงบกลางเติมค่าก๊าซหุงต้มเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทเป็นข่าวของวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันที่สิบสี่มีนาคมหกห้านายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาพลังงานผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นการช่วยเหลือเงินอุดหนุนก๊าซหุงต้มจากสี่สิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อสามเดือนเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจะนำแหล่งเงินจากไหนเข้าไปช่วยคาดว่าจะใช้เงินอุดหนุนจากงบกลางเนื่องจากไม่สามารถใช้งบประมาณจากพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาทได้เพราะไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพรก.ก็คือกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับพรก.กู้เงินนี้ปกติจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยานะครับแต่ตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจนโดยตรงนะครับเรื่องการดูแลราคาพลังงานผ่านบัตรสวัสดิการถ้าจะมีการช่วยก็จะเป็นการเติมเงินให้แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเงินจากส่วนใด ก็คาดว่าจะใช้เงินจากงบกลางขณะที่มาตรการช่วยเหลือกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงพลังงานที่จะพิจารณาว่าจะช่วยเท่าใดใช้งบแค่ไหนส่วนจะเสนอครม.ทันวันที่สิบห้ามีนาคมนี้หรือไม่ต้องรอติดตามจากกระทรวงพลังงานเนื่องจากกระทรวงพลังงานจะเป็นผู้เสนอมาตรการดังกล่าวตรงนี้เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับสงสัยทางกระทรวงพลังงานจะช่วยเฉพาะกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับทีแรกบอกว่าจะช่วยเกี่ยวกับราคาเบนซินนะครับไม่คิดว่าจะช่วยเฉพาะกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะครับจริงๆชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วประเทศนะครับเดือดร้อนกันทุกกลุ่มแล้วที่สำคัญนะครับกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์จะมีสักกี่คนนะครับคงมีนิดเดียวนะครับที่รัฐบาลจะช่วยในครั้งนี้ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังกล่าวว่าหากรัฐบาลเห็นว่ากลุ่มเปราะบางมีอะไรที่จะต้องให้ความช่วยเหลือเพื่อให้เขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ก็คงมีการพิจารณาดูแลเพราะบัตรสวัสดิการเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่เปราะบางอย่างต่อเนื่องซึ่งกระทรวงการคลังก็ไม่ขัดข้องอยู่แล้วเนื่องจากมีงบประมาณรองรับอยู่แล้วนี่นะครับก่อนหน้านี้ที่ท่านนายกสั่งให้กระทรวงการคลังศึกษาทำการช่วยเหลือเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานครั้งนี้นะครับตอนนี้ที่เห็นออกมาก็เป็นข่าวของวันนี้นะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับก็คือจะช่วยค่าแก๊สหนึ่งร้อยบาทส่วนตัวผมมองนะครับว่า การช่วยครั้งนี้น้อยมากๆนะครับยังไงยังไงตอนนี้ก็ต้องช่วยตัวเองกันไปก่อนนะครับจะหวังพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวก็คงจะไม่ไหวนะครับตัวรัฐบาลเองตอนนี้ช่วยตัวเองยังยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนี่นะครับตอนนี้บัตรคนจนนะครับก็มาถึงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนี้ยังคงเหลืออีกกี่สิทธิ์นะครับที่ท่านผู้ชมจะได้รับเงินกันนะครับจากที่ผมตรวจสอบมานะครับยังคงเหลืออีกสามสิทธิ์นะครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้สำหรับสองสิทธิ์แรกนะครับจะได้รับในวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับรายการแรกนะครับค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และก็สะสมได้ด้วยนะครับเงินก้อนนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต้องทำตามเงื่อนไขเหล่านี้อีกนะครับก็คือจะต้องใช้น้ำประปาในรอบเดือนกุมภาพันธ์เดือนอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องทำตามเงื่อนไขย่อยสามข้อนี้นะครับก็คือ จะได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระด้วยตนเองเฉพาะส่วนที่เกินหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องจ่ายค่าน้ำเองทั้งหมดเลยที่ว่าจ่ายทั้งหมดนี้นะครับก็หมายความว่าส่วนที่เกินหนึ่งร้อยหรือไม่เกินหนึ่งร้อยเรียกว่าท่านต้องจ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับรัฐบาลจะไม่ช่วยท่านแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ถ้ากรณีท่านยังไม่ถึงสามร้อยสิบห้านะครับรัฐบาลยังจะช่วยท่านอยู่นะครับแต่ช่วยแค่ร้อยเดียวส่วนที่เกินร้อยก็ต้องจ่ายเองเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลแล้วก็ทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหมายเหตุนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลเพราะว่าหน่วยงานเหล่านี้เป็นคนละส่วนกันนะครับนี่เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรายการต่อมาก็คือค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สามารถสะสมได้ด้วยนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็คือลงทะเบียนแล้วอนุมัติแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีเงื่อนไขเหมือนกับประปานะครับจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนนะครับแล้วก็จะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าท่านใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องชำระเองทั้งหมดนะครับสำหรับเงื่อนไขการใช้ไฟฟ้านี้จะง่ายกว่าของประปานะครับก็คือจำตัวเลขไว้นะครับสามร้อยสิบห้าบาทเรียกว่าถ้าไม่เกินท่านก็จะได้ใช้ไฟฟรีทั้งหมดนะครับสามร้อยสิบห้า แต่ถ้าใช้เกิน สามร้อยสิบห้า ก็เรียกได้ว่าต้องจ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับ บาทเดียวก็ไม่ได้ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะครับ แล้วก็ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลว่าท่านจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วระบบก็จะทำการคำนวณโอนเงินสดให้กับท่านนะครับ ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์เขาก็จะโอนให้เข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และนี่นะครับสิทธิ์สุดท้ายที่จะได้รับในเดือนมีนาคมนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาท ที่เรียกว่าเพิ่มเติมเพราะว่าท่านได้รับ แปดร้อย ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์แล้วนะครับ แล้วก็จะได้รับเพิ่มขึ้นอีก สองร้อย ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ เงินตรงนี้นะครับกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ ที่ได้รับนะครับ ก็คือท่านผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาททุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน